สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะ Rush duel บล็อกใหม่กันนะ บล็อกนี้พิเศษตรงที่จะมี Psycho Shocker เป็น Rush Rare นะครับ Rush Rare Psycho Shocker นะ แต่ราคาไม่แรงนะ ไม่แรงจริงๆแล้วก็แกะกันเลยดีกว่านะ จริงๆเราแอบแกะไปบล็อกนึงแล้วแหละอันเนี้ย <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้อะไรเลยครับ <laughs> ก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งบล็อกมันเอง สิบห้าซอง ขอ Psycho Shocker ครับ มาแล้วก็หั่นซองกันเลย โอเคนะครับ หั่นซองเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาลุ้นกันทีละห้านะ ทีละห้าซอง ขอ Rush Rare สักใบหนึ่งก็ดีนะ เฮ้ย พูดถึงก็มาเลยเว้ย เปิดไปเลยแล้วกันนะครับ การ์ดชุดนี้ก็จะคิ้วนิดๆนะครับ ของ Rush duel มันคิ้วแล้วล่ะ ผมว่าเราลุ้น Rush Rare ไปเลยดีไหม แมว เฮ้ย เฮ้ย Rush แล้ว ถ้าเป็น Psycho Shocker ต้องเป็น Monster Effect เนาะ Monster Effect Monster Effect Monster Effect ธาตุอะไรนะ ธาตุดูธาตุสิ ธาตุมืด ชัด ชัด ชัดเลย Psycho Shocker โอ้ย เงาวิบวับวิบวับ ไม่น่าเชื่อเลยนะ จริงๆนี่ก็ไม่ได้กะว่าจะได้นะ ยอดอ่ะ อือหือ สองพันสี่ ร้อยเก้าพันห้า กับดักห้ามทำงานนะครับใบนี้ออกมา เอฟเฟกต์เหมือนกับ original หรือเปล่านะ ที่เหลือก็คง ไม่ได้อะไรเลย ก็ได้ใบสุดมาแล้วนี่ ก็ลุ้นพวก Ultra นะครับ Ultra อันนี้ซูเปอร์การ์ดไม่ค่อยน่ารักเลยนะชุดนี้ หวังว่านะเป็น Psycho Shocker เครื่องจักร จะมาน่ารักได้ยังไง ชุบ ดูสิ มีแต่พวกเครื่องจักรทั้งนั้น อืม เปิดเหมือนกันหมดละ บล็อก Rush duel นี่มันน้อยนิดจริงๆ ยังไม่ทันจะรู้สึกอะไรเลย โอเค วันนี้หลังจากเปิดวืดไปบล็อกหนึ่งนะครับ ก็ได้ซ้ำๆมา อันนี้ก็ได้ไซโคช็อกเกอร์มาแล้วครับ วิบวับมาก Rush Rare งั้นก็ เนี่ย กล่องหนึ่งมันมีแค่นี้จริงๆนะ สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบ หกใบก็หกซองใช่ปะเฮ้อจากสิบห้าก็น้อยนะ เอ๊ะ หกใบใช่ไหม เออ ใช่ หกใบ โอเค สับสน โอเค งั้นก็ลาไปก่อนนะครับ กับ Legend ใบนี้ บ๊ายบาย